Do crispy waffle.
Crispy เอ่อ crispy waffle
Fro- frost, frosty waffle. Crispy waffle. Crispy waffle. <laughs>
อันนี้อเล็กชอบแต่อเล็กไม่ตื่น
Yeah.
อเล็กชอบกิน
You shop, you like, yeah?
ใช่
Yeah.
แต่ยังไม่ตื่นไง ยังนอนอยู่เมื่อคืนเนี่ยกลับกลับตีสองมั้งตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง ไม่รู้เหมือนกันว่ากลับตอนไหน โอ้ยพอเพิ่นเห็ดพี่น้อง
Yeah. You must try.
ลูกยังบ่ตื่น คักอยู่จ้ะ มันเป็นรูปหัวใจมันน่ารักดี โอ้โห แบบปะ โอ้นี่เล็ก
Jo, varför?
แมทธิวก็ชอบกินแพนเค้กตอนเช้าอะเล็กอยากกินไอ้
Varför?
วาฟเฟิลนะ
Ja.
อันนี้พ่อทำให้
Ja.
<laughs> นะเมาค้าง
No.
Ja. He was last man from party last night. Last man.
คนสุดท้ายเหรอหยอง
Ja.
Precis.
ทำไมอ่ะ
Nej, fordi jeg trodde at det sluttet klokka ett, mamma, men du bare, men nei, vi stannar kvar. Så jeg sier, men du kan komme halv to da, mamma. Og så de, de stenger tidligere enn de sier, mamma. Og da, når de kommer til meg, men noen tar bil da, mamma. Og da det være sånn fem personer i bil, og så det hadde bare.
<laughs> Sen jag kom då stod han där själv. Då ringde han mig igen. Du kan åka nu. <laughs>
ก็ต้องโทรหาพ่ออีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วทำไมไม่โทร
Men jeg gjorde det.
ค่ะพี่น้อง
Så får jag kolla sen.
เออไม่แล้วแหละทางนู้นอ่ะ
Mm. Man kan gå bil.
Men det kan du hämta till i sitt kylskåpet.
สนุก ดื่มหรือเปล่า
Mm.
ทุกคนดื่มฮะ ทุกคนดื่ม เด็กวัยรุ่นน่ะเนาะ
คิดถึงผมบ่แม่
ฮะ
คิดถึงผมบ่
คิดถึงอะไรหลับปุ๋ย หลับตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงอเล็กแหละเข้าบ้านน่ะ ตอนพ่อไปแม่ไม่ได้ยินเสียง
อืม
ขณะนี้เกือบเที่ยงสวีเดนนะทุกคน
ครับ
ยี่สิบองศา นักฟุตบอลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Nej.
มันวิ่งเหนื่อยเนาะ
Ja.
วิ่งเหนื่อยมากเนาะ
Ja.
มันแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีก็เหมือน เหมือนวิ่งครึ่งชั่วโมงเนาะ
Ja.
เออไป ไปจ่ายตลาดจ้ะทุกคน ก่อนไปจ่ายตลาดก็เดี๋ยวไป
กินมื้อเที่ยง
กินมื้อเที่ยง ให้หนุ่มๆกินมื้อเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวมาส่ง มาส่งหนุ่มๆจ้ะเพราะว่าอเล็กมี เอ่อ ติวข้อสอบแล้วก็แบบมีแบบทบทวนข้อสอบอะไรเงี้ยทุกคน เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะสอบเยอะ ส่วนแมทธิวก็เขาอยากจะมาเล่นเกมจ้ะ ก็ปล่อยให้เขาเล่น <laughs> ปล่อยให้เขาเล่นพรุ่งนี้เขาจะมีแข่งเดี๋ยวแม่จะพาทุกคนไปดูแข่งฟุตบอลพรุ่งนี้ เออ นั่นแหละไปทุกคน ไปครับ กินมื้อเที่ยงที่อีเกียนะค่ะ กินมื้อเที่ยงดีกว่า กระเป๋าแม่หล่น
De där. Jag var den som ta kanelbulle.
Vad sa du?
Kanelbulle.
Du vill ha kanelbulle?
Men du ska köpa. Typ två kanelbullar. Och det var det så. Nej.
กินอะไรอ่ะ กินฮอทดอกขนมปัง
ครับแล้วก็พิซซ่าหนึ่งชิ้น
พิซซ่าด้วย นี่อะไรใครเอาไอติม ขนม มื้อเที่ยงง่ายๆจ้ะ
กงครับนี้
ใส่เอาใส่กระเป๋าตังค์แม่ได้ไหมอ่ะอ๋อวันนี้กินอันนี้เหรอ
Ja, men så. Så så det så äckligt än. Ja, det blir så jävla starkt. Som sådana
ของแม่พิซซ่าหนึ่งชิ้น กับกาแฟแค่นั้น
Men jag tycker det är godast. Ja, korven är god.
Jag hämtar lite papper. <laughs>
Oh my god. Mm. Det var jag. อร่อยมาก
โอเค <laughs> กิน
ขนมปังก็ สวยทุกครั้ง
Det är enklare att dricka. Ja, just det, du skulle ha. Så.
ไม่ก็bra.
ไม่หรอกถ้าแม่ทำใช่ไหม
Mm.
พอแม่ทำมันไม่ใช่เครื่องไง <laughs> แล้วสูตรก็ไม่ใช่อันนี้ด้วย
อืม
อันนี้คือไอ้ cinnamon roll นะทุกคน ของแม่ทำอร่อยกว่า
Vill du ha det en gång till? Eller ska du ha? Ska du inte ha det eller?
อเล็กไม่ชอบกินข้างใน
แม่ก็ไม่ชอบ
อ้าว
แม่ชอบขนมปังเหมือนอเล็ก
ข้างในมันแซ่บ
รู้แต่ว่าน้ำตาลมันเยอะไง นั่นไง อืม
อืม
<laughs> เอา ไป คนมาล้าง มันห้านาทีก็มีนะทุกคนเผือก พริกต่างๆโอ้ยพริกวันนี้สวยมาก ใหม่ๆเลย สิ่งที่อยากได้ที่สุด บวบเหลี่ยม แต่ว่ามันแพงมากอะทุกคนอยากเอาไปผัดใส่ไข่อะ สวยๆเลยอะ ทุกคน ไปส่งลูกที่บ้าน พอส่งลูกที่บ้านแล้วก็ส่งตายายกับ อ่ามาจ่ายตลาดจ้ะทุกคน วันนี้ แดดดีดี ดีใจหลาย แดดเกินยี่สิบองศาพี่น้อง เกินยี่สิบองศา วันนี้จะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสามองศา เออ ช่วงนี้กำลังร้อนดีเลยจ้ะทุกคน ฝรั่งดีใจแบบใส่กางเกงขาสั้นได้แล้วเสื้อแขนสั้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย บางคนก็ตากแดด โอ้ย อาบแดดกัน นั่นแหละ แต่ก็แต่ก็ร้อนสำหรับเขาไงทุกคน เพราะเขาอยู่เมืองหนาวทั้งปีไง เออ แต่ก็ร้อนมากสำหรับเขาไง แต่เขาก็ชอบไงทุกคน <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เราไปจ่ายตลาดอาจจะได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างเนาะทุกคน เออ ในในห้างหรือว่าในนี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเปิดเพลงไงทุกคน เปิดเพลงในร้านซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ พอจะถ่ายเราเราก็แบบว่า เออ เราขี้เกียจมาพากย์เสียงไงทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะทุกคน แหละก็เดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะจ้าทุกคน สองตายายจ่ายตลาดพี่น้อง ถึงบ้านแล้วทุกคน โอ้ยเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> ซื้อน้ำแข็งมาด้วยมันก็จะละลายเนาะอากาศมันร้อนเนาะทุกคนก็เดี๋ยวขอเก็บเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยว จะเอานี่พอไอ้พอ มื้อนี้อเล็กเฮ็ดเฮ็ดกับเฮ็ดการบ้านแล้วก็ทบทวนข้อสอบจ้ะกะก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นซอยนะทุกคนก็เลยให้แมทธิวให้แมทธิวซอยเพราะว่าแมทธิวเล่นเกม
ว้า
แมทธิวเล่นเกม
ว้า
นี่เดี๋ยวแม่เอาเองเอาอันใหม่ขึ้นมา
โอ้ใช่
เออใส่ติ๊กไปเฮ้ยของแท้
ทำอะไรให้กิน
เออ
ยำแซลมอน แซลมอนทอด
เออ คิดอยู่ดิ ช่วยคิดหน่อย
เอียง อ่า แซลมอน โอ้เออเออเออสปาเกตตี้ซีฟู้ด yeah
เออ ลืมแม่ลืม
ตรงนี้
นี่ดู
ใช่ทำไม
เอาเลยไม่ไม่ไม่ ซื้อพาปูโตะ เอ่อห้องรับแขก
ยาสีฟันก่อน ยาสีฟัน
ทุกคนเบิ่งแตงแตงกวาสวีเดน ใหญ่มากสองลูก มันลดราคาทุกคนสองลูกสามสิบห้าโครนนี่ก็เลยเอามาสองจ้ะใหญ่มากทุกคน แม่ ดูไม่ซื้ออะไรมาให้
โอ้ เหมือนหัวแมทธิวเลย
แมทธิว
แตงโมทุกคน
แมทธิวชอบกินแตงโมแต่ว่าไม่ไม่ไม่ชอบเห็นเม็ดมันแต่แตงโมมันต้องมีเม็ดทุกคน
มัน มีมีเม็ดบอก
มีตัวเนาะมันก็แกะเอาตัวใช่แม่จะแกะออกจังไดเนาะเลยซื้อมาลูกหนึ่งหายกิโลละสามสิบโครนอันนี้สองกิโลนิดๆพี่น้องแพงมากเลยอ่ะเออ แล้วพ่อซื้อวิตามินมาทำไม ตัวเองเอาเหรอ หรือว่าอะไรยังไงไม่เข้าใจ ไม่สั่งเขาเหรอ มันต้องเอาไปเหรอ
Nej, nej, vi pratade om det. Jag sa det jag skulle köpa. Jag sa bara att det, det var... Au.
อ๋อไปบังยืนบังแค่มาหลายวัน แบบนี้ เอง นี่แหละเปิดตู้เย็น อยากกินอาหารไทย
Yeah.
เนาะ ฝรั่งมาหลายวันแล้วใช่ไหม ทุกคนอันนี้เป็นที่ที่ทำเอ่อผงผงน้ำสลัดนะทุกคนผงน้ำสลัดเปรี้ยวคืออร่อยมากทุกคน นี่เอามาผสมน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็อันนี้มันเป็นผงใช่ไหมห่อหนึ่งก็คือแบบรสชาติเข้มข้นมากคือใส่ผักได้เยอะมากทุกคนอืมอร่อยนี่
ก็มันเหมือนกันบอก
เมื่อเราไปไป ไปแม่เก็บเอง
มา
เออเก็บมาม่าก่อน เก็บไว้ไป
นี่บอก
อืมพักเรียนไป พักเรียนเป็นเป็นบาบรอ
ไปคน จะไปทำการบ้านครับ
เพิ่นเพิ่นฝ่าวไปเล่นเกมจ้ะ
เอ้ย
มื้ออื่นเพิ่นสิมีแข่งไงเพิ่นสิบ่มีเวลาเล่นเกมมื้ออื่นแล้วก็วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนนี่สินะทุกคนนินทาลูกให้ฟังเสียงดังๆเด้อ อะไรทุกคนให้ทุกคนฟังนินทาแมทธิวแบบเสียงดังๆไม่ว่างี้ ตั้งแต่กลับมานี่ยังไม่ได้กินน้ำเลยใช่ไหมอากาศมันร้อนต้องกินน้ำ หนึ่งเองเหรอ ต้องกินเยอะๆ
ได้ปะ
แอปเปิลเขียวเหลือ เหลือเอ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะอาทิตย์นี้เลยไม่ได้ซื้อจ้ะทุกคนซื้อแต่แอปเปิลแดงกล้วย ก็ได้แตงโมอาทิตย์นี้ ประมาณนี้ จ้ะทุกคน เก็บของเข้าตู้เย็นเสร็จก็เดี๋ยวมาทำกับข้าวมื้อเย็นกันต่อเนาะทุกคนก็ เห็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนาะผัด เอ่อหน่อไม้หมูสับเหมือนเดิมจ้ะทุกคนจะเป็นหน่อไม้กระป๋องเนาะแล้วก็เป็นหมูสับเราสับเองเนาะอันนี้เครื่องปรุงที่เรา
ครับ เอง
เอ่อใส่รวมกันแล้วจะเททีเดียวเลยเนาะทุกคนจะปรุงทีเดียวเลยพริกน้ำปลาอเล็กทอดไข่สวยไหมทุกคน ไข่ดาวของอเล็ก
อีลีเด้อ
พริกกระเทียมจ้า
กระเทียม
ใบกะเพราของฝรั่งจ้าทุกคนโอเค ไปลงมือทำ
ครับ
ผัดหน่อไม้ หมูสับกัน พริกกระเทียมจ้า
พริกกระเทียม
ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะนี่เผ็ดอยู่มั้ง
ไม่เป็นไร
ผัดก่อน สับลงไป โอ้ยฮัตชิวดีเด้ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า จริงๆแม่อยากกินหน่อไม้แม่คิดว่าแม่มีเหลือหนึ่งกระป๋องที่บ้านก็เลยแบบซื้อมาแค่หนึ่งกระป๋องวันนี้ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ กะเพราฝรั่ง
เขาฝรั่งมันหอมดีดี
บาซิลิ บาซิลิก้าของฝรั่งหอมมากเหมือนโหใบโหระพาเลย
อืม อือฮึ
ไม่เหมือนใบกะเพราอะ
ครับใช่
เสร็จเรียบร้อยจ้ะผัดกะเพราเอ่ย ผัดหน่อไม้ฝรั่งเอ่ย
ผัดหน่อไอ้หมูสับ
เออ หมั่วไปหมดเลยแม่
<laughs>
ยกเซิร์ฟ
ยกเสิร์ฟ
มีคนแซวแล้วนะว่า สงสัยจะชอบจริงๆแหละช่วงนี้ทำบ่อย หนุ่มๆชอบอยู่จ้ะตอนนี้
อือฮึ ครับ Han var så inkompetent.
Vad ni verkar.
Han var så inkompetent, bro. Och vad är det här för snack, bro?
ฮัลโหล
Ja, men han Han liker å mobbe meg, så da jeg må mobbe han tilbake.
ตักข้าวตักข้าว
Du kan börja, bro, idag. Nej, ta. Börja. Ta. Go, bro, bro.
ช้าแล้วให้พอตักเห็นไหมล่ะ
Bror, så negativ.
อยากช้า
Han är så negativ, mamma. ครับทุกคน
กินข้าวกันจ้าทุกคนโหวันนี้แดดสุดยอดเลย
ครับ
อืม สุดยอดเลยแดด คือชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบนะทุกคนชอบมันแดดดี แต่มีบางคนไม่ชอบเพราะกลัวจะผิวดำ <laughs> นักฟุตบอลผิวกล้านนะ ทั้งลมทั้งแดดทั้งฝนทั้งหนาวทั้งหิมะ <laughs>
มี
เอาตัก
แม่ต้องตักอีกมั้ง
ข้าวเหรออเล็กตักให้เอาอิ่มเลยเอาอีกเดี๋ยวแม่ไปตักเอาเองข้าวอ่ะ ไม่ต้องห่วงแม่อยู่ไกลหม้อข้าว
ยังไง
อืม
ยังไงก่อน Jag, jag kan hälla upp till dig först, mamma.
หล่น ขอบจาน ไม่ใช่แค่ขอบจานนะหล่นมาเนี่ยแม่ ขอหน่อไม้ได้ไหม แม่เอาหมู
Så ja.
อืมแค่นี้ทุกคน
Wow.
กินค่ะกิน คนกินข้าว แม่ไม่เอาไข่ดาว เอาหยิบเลย เพราะ ว่าของอเล็กเขาจะเอาอันข้างล่าง
Just det, ไข่ดาว
อเล็กเขาเอาข้างล่าง เองหยิบเลยจะเอาอันไหน
มันมีสีฟอง
อเล็กมันแตกไงเขาก็เลยเอาสอง
Du vill ha en, mamma?
ไม่แม่ไม่ ถ้าอยากได้แม่ก็ให้อเล็กทอดแม่ไม่
อ้าวก็ยังไม่ได้ตักข้าว
ตักกลับ ตัวเองยังไม่ได้ตักกลับเหรอ
ไม่
ตักข้าวแล้ว
มันอันนี้ก็เรียกว่าข้าว
อันนี้เรียกว่ากับ
กับ
อันนี้เรียกว่าข้าว กับข้าว
Ja, okej.
เขาเรียกว่ากับข้าว
อ๋อกินกับข้าว
ใช่
โอ้ย
Oh my god.
Oh my god.
เขาเรียกอาหาร ก็เรียกกับข้าวก็ได้ เรียกอาหาร ก็ได้
Ja, men jag, jag trodde han också, alltså att man kan sägaข้าวför han också.
อืม
Och så att jag åt den.
กินครับกิน
That's embarrassing.
คือมันมันมีแสงแดดแล้วแสงมันสะท้อนกับกล้องนิดนึง มันก็จะออกแดงๆนะทุกคน มันก็จะสีไม่สวยเท่าไหร่ อืม เอาครับหยองเอา
Vill du ha en till?
เอาตามชอบ
Eller så får du det.
แม่กินกับพริกน้ำปลาทุกคน มีพริกน้ำปลา
กินได้ทุกคน
Jag tänker på mig hälsa.
ใครขอมาอาหารมื้อนี้นี่
Ja, jag. Tom.
สองนม
อืม
อืม
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ด
เผ็ดแต่แม่ก็เอาพริกเพิ่ม
อืม
Ja.
เมื่อวานแม่กินหอมที่กินไอ้ไอ้กินสลัดใช่ไหมมันมีหัวหอมม่วงใช่ไหม
อืม
หัวหอมไอ้สีม่วงอะ
Mm.
แสบท้องจนแบบแสบแบบแสบเหมือนเราไม่ได้กินข้าวแล้วกินพริกลงไปอะแสบมากจนแบบกินนมก็ไม่หาย รีบๆนอนอะเมื่อคืนเพราะว่าไม่ไหวอะกินหอมอะ
Mhm.
กินคือมันมันเผ็ดมากอะหอมเมื่อวานอะ
อืมก็ถามแม่ต้มมาม่าให้บ่ไม่มี
ไม่มีมาม่า
แม่ก็กิน
มันไม่ได้หิวข้าวครับ มันแสบกระเพาะ
Jag vet, men jag tänker sån มาม่ามัน
มันจะช่วยเหรอ
ลง ลงท้อง
กินนมไงเมื่อวาน
อืม
Mm.
ช่วยบ่
Mm. Gott.
มีพริกน้ำปลา
ปลา
ไข่มะนาวด้วย
อันนี้มีแต่แม่กินทุกคนเพราะไม่กินไม่ชอบน้ำปลาทุกคน
อืม อืม ดีแล้ว
ไม่ชอบรสชาติแล้วก็ไม่ชอบกลิ่น Alltså lukta.
กลิ่นมันแรง
ครับ
น้ำปลา อร่อย พรุ่งนี้แมทธิวมีแข่ง
อืม
กี่โมง
บ่ายสอง
ฝนบอกจะตก
อืม
แม่คิดว่าไม่น่าจะตกอยู่ แม่เป็นลมพิษขึ้น <laughs> คัน
อืม จะตกนิดหนึ่งคิดว่า
ไม่ถ้าไม่ตกก็จะครึ้ม อืม
อืมครึ้ม
อืม
อืม มาก
พริกน้ำปลา ขอ ขอหน่อไม้เยอะๆ
อืม ชอบไข่ดาวทุกคน
ชอบไข่ดาว
อืม
แต่สีเหลือง ไข่แดงอร่อยที่สุด
อืม
ก็เก็บไว้กินทีหลัง
อืม
กินสุดท้าย
กินสุดท้าย เหรอ
อืม
แซ่บป่ะ
แซ่บหลายอร่อยมาก
อืม หน่อไม้อร่อยเนาะ หน่อไม้มันไม่มีกลิ่นเลยแม่เอาล้าง ล้างอย่างดีด้วยแกะออกจากกระป๋องแล้วก็ล้างอย่างดีไม่มีกลิ่นแล้วอ่อนด้วยอ่อนมาก
อืม
อืม ไม่แข็งไม่นี่ไม่มีแข็งเลย ดีมาก พูดถึงหน่อไม้ไงทุกคน หน่อไม้กระป๋อง ของเอยี่ห้ออร่อยดีอ่ะ ดี อืม
อร่อยดี
อร่อยดีด้วย
Där menar jag. Så här!
Det är
Okej, ändå. Det var inte det jag menade.
Men nu cyklar omkull på skolan.
Jag vet inte.
Varför har du på den här då?
Jag vet inte.
เขาใส่มันเท่ก็ไปถามเขาเนาะ
Hur? Men då är det bättre att köpa något riktigt armband.
Ja, men jag ska göra det.
När?
Jag vet inte. Vadå, vill du låna den också eller?
Nej, men hvis den er kun gratis for mig, hvorfor shopper dere for?
Ja. Hvorfor kjøpe?
Hva tenker du på?
Det är din idé.
Ha mange gratis der på Dobro. Ta hvor mange du vil. Hvor mange du vil. Ta en, og så bare hele arm. Ja. Fin.
En utrolig.
Han så dum.
Du er.
<laughs> Nei.
Det heter att spara pengar, bro.
อันนี้เก็บใส่ตู้เย็นนะทุกอย่างต้องใส่ตู้เย็นหมดไว้ข้างนอกไม่ได้นะเพราะว่าเอ้มันมันร้อนเดี๋ยวมันเสีย ใส่ตู้เย็น นะทุกคนอิ่มแล้วจ้ามื้อนี้ก็ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งมื้อทุกคนอร่อย เออเนี่ยทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าพบกันใหม่ด้วยจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye bye.
Bye.